ความสำเร็จของ Thailand Game Show ได้ตอกย้ำให้เราได้เห็นว่าตลาดเกมไทยมีมูลค่าสูงถึง 36,500 ล้านบาท และถูกยกสถานะให้เป็น Soft Power ที่สำคัญของประเทศ แต่ความจริงที่น่ากังวลคือตัวเลขที่เติบโตนี้เป็นเพียงการเติบโตของตลาดบริโภค ในขณะที่ธุรกิจพัฒนาเกมกำลังตกอยู่ในภาวะหดตัวอย่างรุนแรง วันนี้เราจะมาถอดรหัสว่าวิกฤตที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างนี้ และมาตรการ Soft Power ของภาครัฐ จะสามารถพลิกฟื้นและแก้ปัญหาการผลิตทรัพย์สินทางปัญญาภายในประเทศได้จริงหรือไม่ ถอดประเด็นนี้ไปพร้อมกันใน DECODE ถอดประเด็นค่ะ แม้ตลาดเกมไทยจะยืนยันขนาดที่ใหญ่โตด้วยมูลค่าตลาดรวมที่คาดการไว้ที่ 36,500 ล้านบาทในปี 2568 และได้รับการรับรองสถานะระดับนานาชาติอย่างเป็นรูปธรรม จากการร่วมมือระหว่างเกมคอมเอเชียและ Thailand Game Show ซึ่งสร้างมูลค่าการค้าคาดการณ์กว่า 1,220 ล้านบาทในการจัดงานปี 2565 ความสำเร็จด้านตลาดและการจัดงานดังกล่าวถูกบดบังด้วยความเปราะบางของภาคการผลิตภายในประเทศ ธุรกิจการผลิตและพัฒนาเกมไทย คาดการณ์ว่าจะหดตัวสูงถึง 26.4% ในปี 2568 การหดตัวนี้บ่งชี้ว่าไทยกำลังประสบปัญหาวิกฤตในการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Soft Power ที่ยั่งยืน นอกจากนี้การเข้ามาของเทคโนโลยี Generative AI ในห่วงโซ่การผลิตระดับโลกกำลังคุกคามภาคการรับจ้างผลิตของไทย อุตสาหกรรมเกมออนไลน์ของไทยยังคงแสดงให้เห็นถึงขนาดและศักยภาพในฐานะกลไกทางเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าในปี 2568 ภาพรวมตลาดเกมจะอยู่ที่ 36,500 ล้านบาท ซึ่งเป็นการขยายตัว 2.8% จากปี 2567 ตัวเลขดังกล่าวตอกย้ำว่าตลาดเกมเป็นองค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ของประเทศ แรงขับเคลื่อนหลักของการเติบโตของตลาดนี้มาจากกำลังซื้อของผู้บริโภค โดยเฉพาะจากจำนวนผู้เล่นเกมที่เพิ่มขึ้น และการใช้จ่ายระหว่างการเล่นเกมภายในแอปที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาตามโครงสร้างธุรกิจ มูลค่าตลาดส่วนใหญ่มุ่งไปที่ธุรกิจการจัดจำหน่ายนำเข้า และดูแลลิขสิทธิ์เกมในไทย ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 35,900 ล้านบาท และเติบโต 3.5% ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าตลาดเกมไทยยังคงเป็นตลาดที่พึ่งพาการนำเข้า และบริการจัดจำหน่ายเกมจากต่างประเทศสูงมาก ในแง่ของแพลตฟอร์มค่ะ โครงสร้างตลาดของไทยยังคงให้น้ำหนักกับเกมบนมือถือเป็นหลัก โดยมีสัดส่วนถึง61%ตามด้วยเกม PC 25%และเกมคอนโซล 14% การเน้นหนักไปที่เกมมือถือ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นเกมกลุ่มทั่วไป หรือ casual game ทำให้เกิดความท้าทายในด้านการพัฒนาเนื้อหาที่ซับซ้อน และมีศักยภาพในการสร้างรายได้สูงในระยะยาว การหดตัวอย่างรุนแรงนี้นะคะ มีสาเหตุเชิงเศรษฐศาสตร์ที่ชัดเจนค่ะ ประการแรกค่ะ เรื่องของวงจรชีวิตเกมสั้น ผู้ผลิตไทยส่วนใหญ่มักทำเกมกลุ่ม Casual Game ซึ่งสร้างรายได้จำกัดต่างจากเกม Mid-Core และ Hardcore ที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้สูงและยั่งยืนกว่า ประการที่ 2 นะคะ ข้อจำกัดในการเข้าถึง Publisher และ Distributor ระดับโลกทำให้ผู้ผลิตไทยไม่สามารถบุกตลาดสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากภาครัฐปล่อยให้ธุรกิจพัฒนาเกมหดตัวต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าความสามารถของประเทศในการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาใหม่ๆกำลังเสื่อมถอย และไทยจะถูกจำกัดบทบาทให้เป็นเพียงผู้ให้วัตถุดิบทางวัฒนธรรม แก่บริษัทต่างชาติ แทนที่จะเป็นผู้ควบคุมและเผยแพร่เรื่องราวของตนเอง ความร่วมมือระหว่าง Gamescom Asia และ TGS ถือเป็นความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการยกระดับไทยให้เป็น Global Gaming Hub แม้ว่างานนี้จะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจกว่า 5,590 ราย และสร้างมูลค่าการค้าคาดการณ์สูงถึง 1,220 ล้านบาท จากกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ B2B นี่คือการพิสูจน์ความสามารถของไทยในการเป็น Gaming Market Hub ที่ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศได้จริง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาควบคู่กับวิกฤตการหดตัวของภาคการผลิต เราต้องตั้งข้อสังเกตเชิงโครงสร้างว่าเม็ดเงิน 1,220 ล้านบาทนี้อาจมุ่งเน้นไปที่การลงทุนในตลาดผู้บริโภค เช่นการซื้อลิขสิทธิ์ หรือการลงทุนในการบริการ outsource ขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นนกลไกของตลาด B2B ในภูมิภาค แต่ยังไม่ได้สะท้อนถึงการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อสนับสนุนการพัฒนา IP เกมสัญชาติไทยที่มีความทะเยอทะยานสูง ความท้าทายที่เข้ามาพร้อมกับยุคดิจิทัล คือคลื่นแห่งความเปลี่ยนผ่านของ Generative AI ซึ่งกำลังคุกคามภาคการผลิตเกมไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน AI กำลังถูกนำมาใช้ในหลายส่วนของห่วงโซ่อุปทานการผลิตเกม เช่นการออกแบบภาพเคลื่อนไหว การพัฒนาบทสนทนา ไปจนถึงการทดสอบซอฟต์แวร์ และงาน outsource ขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นรายได้หลักของผู้พัฒนาเกมในไทยหลายราย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผู้ประกอบการไทยต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด หากบุคลากรไทยไม่สามารถปรับทักษะไปสู่บทบาทที่ซับซ้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่นการกำกับทิศทางงานศิลป์ หรือการบูรณาการ AI Tool เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสูง วิกฤตการขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะซับซ้อนที่เผชิญอยู่ ก็จะยิ่งขยายช่องว่างให้กว้างขึ้น และทำให้ภาค outsource ขาดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก การขับเคลื่อน Soft Power ที่ยั่งยืนจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากการประชาสัมพันธ์ 1,670 ล้านบาท และการจัดอีเวนต์ 1,200 ล้านบาท ไปสู่การลงทุนเชิงกลยุทธ์รากฐานการผลิต IP หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการลงทุนในกองทุนส่งเสริม IP เฉพาะด้าน โดยภาครัฐจะต้องจัดตั้งกลไกทางการเงินโดยตรง ภายใต้งบประมาณ Soft Power ที่เน้นการให้เงินสนับสนุน หรือเงินทุนตั้งต้นเพื่อพัฒนา IP เกม ในกลุ่ม Mid-Core Hardcore ที่มี Storytelling เชิงวัฒนธรรมที่ซับซ้อน การลงทุนในฝั่งอุปทานนี้เท่านั้น ที่จะสามารถพลิกวิกฤตการหดตัว 26.4%ได้อย่างแท้จริง ส่วนที่ 2 นะคะ นั่นก็คือการปรับทักษะบุคลากรเพื่อรับมือ Generative AI โดยการพัฒนาบุคลากร 50,000 รายของดีป้าต้องปรับหลักสูตรอย่างรวดเร็ว โดยเน้นทักษะด้าน Prompt Engineering และการทำงานร่วมกับ AI Agent เพื่อให้บุคลากรไทยสามารถใช้ AI เป็นเครื่องมือในการเร่งการพัฒนาเกมคุณภาพสูง แทนที่จะถูกแทนที่ด้วย AI ส่วนที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการดึงดูด Global Publisher และ VCS ผ่านกลไกจูงใจ เราต้องใช้ความสำเร็จของ TGS หรือ Thailand Game Show มาเจรจาต่อรองเพื่อดึงดูดผู้จัดจำหน่ายเกมระดับโลก และกองทุนร่วมลงทุน เข้ามาตั้งสำนักงานประจำภูมิภาคในไทย ด้วยมาตรการจูงใจทางภาษี หรือสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน เป้าหมายคือการลดปัญหาคอขวดด้าน Publisher และสร้างความมั่นใจว่าเงินทุนจะถูกจัดสรรไปสู่การพัฒนา IP ของไทยโดยตรงมากขึ้น สถานะ Soft Power ด้านเกมของไทยวันนี้จะมีความแข็งแกร่งในฐานะประตูสู่ตลาดเกมในภูมิภาค แต่มีความอ่อนแออย่างยิ่งในฐานะศูนย์กลางการสร้างสรรค์ IP หากเรายังคงใช้เงินงบประมาณจำนวนมากไปกับการประชาสัมพันธ์ โดยขาดการลงทุนในรากฐานการผลิต IP อย่างต่อเนื่อง Soft Power นี้ก็จะขาดพลังงานในระยะยาว และเป็นเพียงเปลือกที่รอวันแตกสลาย การพลิกเกมครั้งนี้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของการจัดงานอีเวนต์ แต่อยู่ที่ความกล้าหาญเชิงกลยุทธ์ของภาครัฐ ในการลงทุนในรากฐานการผลิต IP อย่างจริงจังและตรงจุด